คนทุกคนที่เคยมีความหลังกับมิตรชัยบัญชากับหนังของมิตรชัยบัญชา ได้มาเลือกมาหยิบใบปิดที่เขาทำมาแล้วสองร้อยกว่าเรื่องเนี่ยคุณเคยดูตอนเด็กกับใคร คุณตาคุณจูงมือไปดูพ่อคุณไปดูคุณมีความหลังกับหนังเรื่องนี้ปิดใบปิดเรื่องนี้ แล้วเซ็นลายเซ็นคุณกำกับเอาไว้ คุณมาเมื่อไหร่ก็ได้เห็นลายเซ็นคุณอยู่ที่นี่
ค่ะ อ๋อ
บอกลูกบอกหลานพ่อไปมาแล้วนะตาไปมาแล้วปู่ไปมาแล้วมาดูที่นี่สิให้มีการเคลื่อนไหวให้มีการกิจกรรมร่วมกันระหว่างคนที่มาเยือนพิพิธภัณฑ์ กับพิพิธภัณฑ์จะได้อยู่คู่กันได้ไม่ใช่มาดูดูแล้วก็เออ
อืม
มันเริ่มไม่มีอะไร
ค่ะ
มีกิจกรรมให้ทำให้คุณรู้เลยว่าที่นี่ตั้งใจทำทุกอย่างให้คนระลึกถึงมิตรชัยบัญชาจริงๆ แต่ถ้าเป็นลูกหลานของผู้กำกับผู้สร้างหรือดาราที่เคยร่วมแสดงในหนังเรื่องนั้นๆพ่อปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟัง เฮ้ยฉันเคยเล่นหนังกับมิตรชัยบัญชานะเฮ้ยแต่ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานมาดูใบปิด
อ๋อ
อาจจะมีชื่อพ่อคุณตาคุณน้าคุณ
ค่ะ
อยู่ในใบนี้แล้วมาติดแล้วเซ็นชื่อผู้กำกับไว้ฉันเป็นลูกหลานของคนคนนี้ฉันมาสัมผัสแล้วในสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายฉันเคยทำเป็นอาชีพแล้วก็เชิญชวนทุกท่านอย่างที่บอกนะฮะว่างก็มาที่นี่
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชามีแห่งเดียวในเมืองไทย เถ้ากระดูกของมิตรชัยบัญชาแท้ๆก็อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่นี่คือของแท้เลย ซึ่งซึ่งมีแห่งเดียวเลยในเมืองไทยกับที่วัดแขกก็คือที่นี่ฉะนั้นผมว่าโชคดีของคนพิษณุโลกและคนทางเหนือ อยู่จังหวัดอำเภอใกล้ๆไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่ไหนแล้วแต่ถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะเมืองไทยมีซุปเปอร์สตาร์จริงๆเหรอคุณมาที่นี่แล้วคุณจะได้เจอเขาจะได้เห็นเขา แล้วคุณจะรักเขาเหมือนที่ผมรัก